ก็สวัสดีทุกคนนะครับผมคลิปนี้อยู่กับลมอีกแล้วนะฮะ วันนี้ลมจะพาทุกคนไปเก็บหอยนะฮะ แล้ววันนี้เรามาถึงกันประมาณ 11 โมงกว่าโอ้โหคน เป็นล้านนะเยอะมากรถเต็มเลยรถจอดเต็มเลยนะฮะ ดูดิ ทั้งนั้นเลยนะคนแบบเยอะมาก โอเคเดี๋ยวเราจะไปเก็บหอยกันละ นี่ครับตอนนี้กำลังเดิน หาดนี้ไปเก็บหอยต้องเดินไกลนะฮะ ประมาณ3 กิโลได้ โอเค เดี๋ยวเราเดินต่อ วันนี้เรามาเจอเจ้าหน้าที่เขายืนตรวจตรงนี้เลยนะ นี่ ฮะเจ้าหน้าที่ตรวจ อันนี้คือขนาดนะฮะ เราต้องทำตามนี้นะ40 ตัว โอเค นี่ครับตอนนี้เดินมาสักพัก ได้ครึ่งทางแล้วฮะ แต่คนที่ลงไปเก็บหอยมันแบบโอ้เยอะมาก โอ้โห รู้สึกว่ามันเดินง่ายกว่าเก่าปะหรือว่าเราคิดไปเอง
เหมือนมันไม่ไกลนะ ไม่ตอนมามันไม่ไกลเว้ยขากลับอะไกล
<laughs> เหมือนไม่ไกล
มันเหนื่อย
<laughs> โอเคตอนนี้เราเดินมาถึงนะฮะ เดินมาถึง ดงหอยด้านหน้านี่ทั้งนั้นเลยนะฮะ ที่เนี่ย เป็นเนินภูเขาตรงนี้เนี่ย นี่คือหอย นางรมนะฮะ เมื่อกี้เราเดินเข้ามา มีเจ้าหน้าที่เขาคอยตรวจอยู่ด้านหน้าด้วยนะเพราะว่าวันนี้คน มาเยอะมากๆจริงๆนะแบบโอ้โหดูดิเต็มหาดเลยอะวันเนี้ย คนก็เยอะรถก็เยอะนะฮะก็เลยเจ้าหน้าที่ต้องมาแบบต้องตรวจอะไรเงี้ย ห้ามเกิน limit ที่เขาตั้งไว้นะฮะ โอเควันนี้เดี๋ยวเราจะเก็บแบบว่าเป๊ะๆเลยนะครับ หอยนางรม18ตัวนะฮะแกะเปลือกออกนะครับผมเอาแต่ตัวไป ได้ แล้วก็หอย แครม ประมาณ40ตัวนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มเก็บเริ่มหากันเลย ว่าจะเยอะขนาดไหน นี่เดี๋ยวเราให้ทุกคนดูก่อนว่านี่คือ ดงหอยนางรมนะฮะนี่ทั้งนั้นเลย นี่ ที่เห็นอยู่นี่ทั้งนั้นเลยนะ เนี่ย โอ้โห แต่หอยต้องได้ขนาดด้วยนะ เดี๋ยวเราจะเลือกตัวใหญ่ๆนี่อันนี้ใหญ่ อันนี้ได้ขนาดนี่ ตัวนี้ได้2ตัวนะฮะ2ตัวนี้ได้ขนาด โอเคเดี๋ยวเราจะแกะ
หอยเหรอ
นี่
เขาหอยเหรอ
2 ตัวนี้ได้ขนาดแล้ว
ไม่ต้องเอาใหญ่เด้อ
เอากองไว้นี่กัน
เก็บมากองแล้วก็นั่งแกะเลย
นี่ นี่ก็ได้
เอาถังนี่คว่ำนั่งเลยดิ ถ้ามันไม่
โอเคเดี๋ยวเราจะไปหาเก็บตัวใหญ่มา แกะ ตอนนี้ฝนตกนะฮะทุกคน ฝนตกไม่น่าเชื่อ ว้าวโอเคเดี๋ยวเก็บหอยดีกว่านะฮะก่อนที่จะเปียกนะครับผม
เอาแบบ stand alone
ได้หมดอะ
ต้องนั่งตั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 งไหมนั่งตังตังไหม
โอเคนะ
นี่ นั่งได้เลยนี่ นี่ไงชิป แบงค์สอง ลองมั่งสิ มันยังไงอะ
ต้องแซะเข้าไปก่อน ดันเข้าไปนิดนึง ดันแล้วก็บิด แค่แบบ งัดข้างขึ้น แล้วก็ตัด เอ็นมัน เขาได้หอยใหญ่หรือว่าเขาเสียงดัง
นั่นน่ะดิ
รออะไรอะพี่ออส
เอ๊ะมันต้องแทรกตรงไหนตรงนี้เหรอ
ฮะ
นี่
นี่ไงดูนะ
แตก
เนี่ย นี่ใช่ไหม โอ้ทะลุ
มันคู่หรือเปล่าเนี่ยอันนี้ทำไมเข้าไม่ได้
ก็เปลี่ยนตัวก็ได้
ดูดิเป็นอย่างนี้ มันเละมันไม่แรงนะ นี่สมเอามีดหรือมีดวะ
สามอยู่ที่พี่
มันอยู่ที่มีดนะเนี่ย
นี่อันนี้ อยู่ที่มีไม่ใช่อยู่ที่มีดอยู่ที่คนแกะ
อยู่ที่คนด้วยมีดมันไม่คม มันแตกเลยเนี่ย
<laughs> มันไม่ถึงมัน
เสียหายหมดแล้ว มันไม่เข้า ไม่ใช่ไม่ได้ ทำลายหอยแตกหมด ไม่กินหรอก
เป็นไงได้ไหม
ไม่ได้
นี่ทำงี้เนี่ยดูนะ เป็นไงใช่ไหม แล้วก็บิด
โอ้โหมันต้องใช้แรงเยอะเนาะ
เนี่ย แล้วก็บิดเนี่ยมันก็จะแบบปึ๊บ
โอ้โห มันเข้าไม่ได้ไงดิเห็นไหม มันเขาจะไปทำลายตรงนี้มันแตกหมดเลยเนี่ย
บิดเสร็จปุ๊บแล้วก็ตัดเอ็น มันจะมีเอ็นสองข้าง มันก็จะประมาณนี้ แกะไม่ได้ฮะอดกินแล้วล่ะ
โอ้
<laughs>
มันถู อุ้ยได้แล้ว โอ้ กว่าจะได้ แทงเข้าลึกมากเลย ถึงว่าเขาเริ่มคือได้ถังโฮมดิโปกันมานะ
อืม
ซื้อไงซื้อเอา เอเชียเข้ามากันนี้ ไม่ไปดูคนส่งคนเสิร์ฟ มาหากิน
อืม
โอ้โหได้แล้วนะคะได้แล้วนะคะ ต้องตอกเอาอะ
ต้องได้ดิ
ตอกเอาไม่ได้อะ
แกะไม่ได้อดกิน
เนี่ยเขาเอาค้อนตอก ไม่ไหวอะ
ใส่ระบิดบิดเลย
โอ้ โอ้ไม่ไหวไม่ไหวอันนี้
เอานี้ไหมมีดนี้ไหม
มันใหญ่ มันใหญ่มันใหญ่ โอ้โห ไม่ได้
อดกินแล้วล่ะ
โอ้โห
มีแล้วตัดเอ็นตรงนี้ เอ็นอยู่นี้ฝั่งนี้ โอ้โดนตัวแล้วแตกแล้ว หนูต้องตัดเอ็นมันก่อน
เป็นมันอยู่ไหน
เอ็นมันอยู่ตรงนี้ นี่ดูมือตรงมือตรงมือเลยอะ
แต่มันงัดยังไม่ได้เลยนะเธอ
ว่ามันไม่ได้งั้นมันต้องเอามีดเลาะตรงไล่ตรงเอ็นไปไล่ตรงฝาไป18พี่บอกเกินแล้ว
เละ
ใช่ไหม
มันเละอะ
<laughs> ก็ต้องเล่นหนู
เอาไหม
จิ้มมันไง
มันเละอะเอาไหม
หนูเห็นหอยอันนี้ปะ นี่ เออ ตัวมันเป็นอยู่เลยนะนี่
มันกินได้ไหมอ่ะ
นี่
โอ้ เออแต่ตัวใหญ่กินได้นี่เขาเอาไปกินนะตัวที่มันปูดอะไม่ใช่
ตอนนี้เราเก็บมาสักพักแล้วนะ คิดว่าน่าจะได้ตาม limit ที่เราต้องการแล้วนะครับผมแต่คนก็ยังเยอะมากนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราจะ เดินวนๆ ดูบรรยากาศแล้วเราก็จะขึ้นกันแล้วนะครับ โอเค เอ้า นี่ครับตอนนี้ทีมงานเราสู้ชีวิตมากเลยเก็บมาน่าจะประมาณ2 ชั่วโมงแล้วล่ะ เดี๋ยวเราไปดูผลงานว่าได้อะไรกันบ้างนะ สู้ชีวิตสุดๆโอเค นี่ไปดูโอ้ย นี่มันหอยยักษ์นี่ครับหอยแมงภู่ยักษ์ โอเคนี่เต็มถังนู่นอีก2 ถังเดี๋ยวไปดูผลงาน <laughs> ผลงานโหเว้ย โอ้โห นี่ครับ ตัวบักเอกเลย ดูดิ นี่ฮะหอยแมงภู่ ตอนแรกเราว่าจะมาเก็บหอยนางรมนะแต่พอเราเจอหอยแมงภู่ปุ๊บ เราเอาหอยแมงภู่ดีกว่า โอเคนี่ นู่น แล้วก็นู่น ได้แต่ตัวใหญ่ๆนะฮะหอยแมงภู่เรา โอเค เดี๋ยวเราจะเก็บ กันต่อคิดว่าเดี๋ยวเราก็จะเดินขึ้นไปกันแล้วนะ ตอนนี้แบบว่า ลุกนั่งลุกนั่งหน้ามืดนะฮะตอนนี้ นี่เขาขุดกองไว้เต็มเลยนะครับ คือขนาดมันไม่ได้นะ นี่ครับ ตอนนี้ได้หอยเยอะมากนะแบกกันหนักมากเลย แล้วก็กำลังจะเดิน กลับนะฮะ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าหมดแรงนะครับผม โอเค โอเคฮะ ตอนนี้ เรา มาโดนเจ้าหน้าที่ ตรวจนะครับผม ว่าเราเอา หอย มาเกินจำนวนไหม แล้วก็ มีใบอนุญาตเก็บหอยหรือเปล่านะฮะ
Man in green. Is this? Oh, him. I'm like, we got green over there.
โอ้โหอุปกรณ์
I'll let you. If you've got clams, did I? Okay, you're part of that group. Okay.
วันนี้วันที่
You don't have anything? Okay, you're fine. Go ahead. <laughs> Sorry. Got here. Go. This is okay. This will work for me. Thank you. Yep. Okay. What do we have in the bucket here? This one's only mussels. Yeah, mussels. Is there anything else in here? And this one's
没事，我带着这
How many clams do we have? Around 20.
那我带着儿子先走。
你先走。
And how many oysters total? 18 and 18. Did you weigh the mussels? Did you weigh the mussels?
No.
So you're limited to 10 pounds. You're probably close to it in this bucket. If you're gonna do large quantities of mussels, next time just bring a scale out. I think you guys are fine for now, so we'll just check your licenses and get
但是我有你两个 pass。
但是你那啥呀，
These are two catch record cards. You have your actual license with you?
但是我 走了能行吗？
I need
要不你跟着 Uncle 黄走好不好？
that one.
不走，
你跟着 Uncle 黄走好不好？嗯。
ดูลายเส้นหน่อยนะ
你去前面那儿那个不晒那边那好吧？
Good to go. Thank you. You guys are good. Okay, who's up?
Hi, you together?
Okay, you two are together. All right. How many clams do we have in here?
About 20.
Okay, if you've got clams, just hold right there.
Oh yeah.
No, that is empty.
That one's empty?
Yes,
Everything here.
Okay.
it's empty.
Okay. And what do we have in this one? More clams. So this is your limit. This is your limit.
Yep.
Okay. Licenses. Sorry, your 1 day temp. Good to go. 1 day temp. Good to go. Awesome. Thank you.
Thank you, sir.
โอ้มาคิวให้10 pound limit ด้วยเหรอในนั้นทำไมบอกว่าไม่มี
เกือบแล้ว
limit วะ โอ้ไม่มี limit เฮ้ยน้องหมา เอานี่ค่ะไม่เอา
โอเค
มาชั่งเลยนะ
เราผ่านจุดตรวจมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ
เกือบมาก็ฉิวเฉียด
<laughs> แบบโอ้ยเขาเรากะน้ำหนักมาเป๊ะ คือเขาก็ไม่มีตาชั่งหรอก เราก็ไม่ได้เอาตาชั่งมาหรอก นี่ครับสรุปว่าเราก็พลาลาลานเรียบร้อยนะครับผมไม่โดนรอดไปนะฮะแต่ข้างหลังมีนู่นนั่งรออยู่สงสัยจะโดนนะฮะคิดว่าน่าจะไม่มีใบด้วยหรือเปล่าเราไม่แน่ใจ คนที่นั่งอยู่นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันต่อดีกว่า หิวมากตอนนี้
ถูกเหมือนกันเนี่ยหน่อไม้ไร่เนี่ย
เนี่ย เนื่องจากหิวมากนะครับ ดูอาหาร ทั้งนั้น โอ้
โอ้โห
อย่างหิว นี่ครับตอนนี้เราก็กินข้าวเสร็จเรียบร้อย แล้วเราก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับผมโอ้โหคลิปนี้ ได้หอยเยอะมาก แล้วก็ แบกไกลมากนะฮะ แล้วก็ผ่านเจ้าหน้าที่ตรวจมาได้นะครับเพราะว่าเราเก็บพอดีไม่เกินนะครับผมโอเคคลิปนี้ไปแล้วนะครับเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย